ซินแสบาร์โค้ดชีวิตสวัสดีครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็จะมีดาวย้ายทั้งหมดเนี่ยห้าดวงด้วยกันนะครับแต่ว่าเป็นการย้ายถึงหกครั้งเพราะจะมีดาวอยู่หนึ่งดวงนะครับที่ย้ายมากกว่าหนึ่งครั้งภายในเดือนเดียวกันนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับเตรียมพร้อมรับมือให้ดีนะครับเพราะว่าดาวแต่ละดวงเนี่ยแน่นอนว่าก็จะส่งผลกับเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเราไม่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะถ้าเรารู้ลัคนาราศีที่ถูกต้องนะครับต้องเน้นย้ำก่อนนะครับว่าลัคนาราศีไม่ใช่ราศีนะครับราศีเนี่ยเป็นการดูดวงแบบไม่เจาะจงครับก็คือไม่ใช้เวลาเกิดแต่ลัคนาราศีเป็นการดูดวงแบบเจาะจงครับคือต้องใช้เวลาเกิดนั่นเองครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราลัคนาราศีอะไรนะครับก็ง่ายมากครับผมได้ทำระบบ ไลน์ นะครับเพื่อให้ทุกคนสามารถตรวจสอบได้เองครับเพียงแค่คุณแอดไลน์ แอทซินแสครับ Z I N Z A E จากนั้นคุณกดที่ปุ่มผูกดวงนะครับหรือว่าปุ่มลงทะเบียนนะแล้วคุณก็สามารถที่จะใส่วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดแนะนำนะครับสี่ห้าหกนะเพื่อที่จะได้เริ่มต้นใช้งานระบบได้ฟรีเลยนะครับสามสิบวันระบบนี้เป็นระบบอัตโนมัติครับที่จะคอยแจ้งเตือนดาวย้ายในวันที่ดาวย้ายจริงๆครับคุณดูในคลิปนี้เนี่ยเป็นการดูล่วงหน้านะครับแต่ว่าเมื่อถึงวันจริงเนี่ยผมเกรงว่าคุณจะลืมไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นระบบจะคอยแจ้งเตือนให้คุณทราบครับแล้วคุณก็สามารถที่จะอ่านบทวิเคราะห์แบบเจาะจงเฉพาะตัวคุณเท่านั้นครับเพราะเป็นระบบแรกของโลกเลยครับที่ให้คุณอ่านดวงตัวคุณเองไม่ต้องอ่านอะไรแบบเหมารวมอีกต่อไปครับลัคนาราศีมังกรครับดาวที่จะย้ายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับดาวดวงแรกเลยก็คือดาวพุธหรือว่าหมายเลขสี่นั่นเองนะครับก็จะย้ายเข้ามาในตำแหน่งห้านาฬิกานะครับส่งผลตั้งแต่วันที่เก้าพฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งโชคลาภครับดังนั้นการที่จะได้โชคลาภมานั้นเนี่ยได้มาจากปากนั่นเองครับทำไมถึงรู้ครับก็เพราะว่าดาวพุธเนี่ยมันคือดาวแห่งการสื่อสารนะครับเพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยจะสื่อสารกันได้เนี่ยก็ต้องผ่านภาษานะครับและอวัยวะที่ใช้ในการสื่อสารได้เนี่ยก็คือปากของเราถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเรียกว่าปากพารวยได้เลยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราเข้าใจนะโชคลาภมาจากความกระตือรือร้นหรือว่ามาจากคำพูดของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดดีเป็นสีแก่ตัวนะครับพูดไม่ดีก็อาจจะปากมีสีแทนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็แนะนำนะครับอย่าประมาทนะเพราะบอกโอ้ยดาวเข้าทางดีอย่างนี้แล้วเราพูดอะไรก็ได้นะครับพูดพล่อยๆไปก็ได้อะไรเงี้ยไม่ใช่นะเราก็ควรที่จะต้องทำให้มันดีขึ้นนะครับมันก็จะได้ประโยชน์แล้วก็ข้อดีที่มากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับโดยเฉพาะตำแหน่งห้านาฬิกานะครับในพื้นดวงของเราเนี่ยเราไปดูนะครับว่าเรามีเลขอะไรอยู่เลขนั้นเนี่ยก็จะเป็นดาวที่มารองรับกับดาวที่จะย้ายมาเช่นถ้าเรามีเลขสองอยู่นะครับสี่มาเจอกับสองแบบเนี้ยก็จะกลายเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับก็ มีโอกาสที่จะได้โชคลาภเป็นสองเท่าเลยว่างั้นเถอะนะครับแต่ถ้าเกิดเรามีเลขแปดอยู่นะครับสี่มาเจอกับแปดเนี่ยจะเป็นคู่ศัตรูกันนะครับอันนี้เนี่ยโชคลาภก็จะหายไปนะหรือว่าหดไปได้นะอันนี้ก็ต้องรอบคอบระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ได้บอกว่าไม่มีเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องรอบคอบมากขึ้นนะในเรื่องของการเจรจาต่อรองหรืออะไรก็ตามที่มันจะทำให้เกิดโชคเคยไหมครับเขียนหวยครับลืมกลับครับแล้วดันออกครับผมออกตัวไหนออกตัวที่ไม่ได้เขียนกลับนะครับแบบนี้ครับผมว่าคุณผู้ชมเนี่ยน่าจะเข้าใจได้อย่างลึกซึ้งเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่เคยเล่นหวยนะแบบนั้นนะครับอ่าต่อไปนะครับดาวดวงต่อไปก็คือดาวศุกร์หรือว่าหมายเลขหกนั่นเองนะครับสำหรับดาวศุกร์เนี่ยก็จะย้ายเข้ามาในตำแหน่งเดียวกันนะครับก็คือตำแหน่งห้านาฬิกาส่งผลตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่แปดธันวาคมครับก็ยังคงเป็นตำแหน่งโชคลาภเหมือนเดิมทีนี้เลขหกหรือดาวศุกร์เนี่ยหมายถึงเรื่องการเงินความรักเสน่ห์นะครับแปลว่าจะมีโชคในเรื่องของเอ่อการกินหรูอยู่สบายนะหรือว่ามีโชคเรื่องเงินนะครับอันนี้ก็จะช่วยให้โชคมาได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นอีกนะครับถ้าเรารู้จักแต่งตัวให้เหมาะสมหรือว่าแต่งตัวให้ดีนะครับคือหกเนี่ยเขาชอบแต่งตัวดีนะครับถ้าเกิดเราแต่งตัวไม่ดีเนี่ยมันก็ขัดแย้งกับพลังงานของดาวนะแทนที่เราจะได้โชคเนี่ยมันก็จะอาจวืดไปได้หรือหลุดไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเทคนิคนะหรือว่าวิธีการให้แล้วนะครับคำว่าแต่งตัวดีไม่ได้แปลว่าต้องซื้อของแพงไม่ได้แปลว่าต้องใส่แบรนด์เนมนะครับอย่าเข้าใจผิดนะผมพูดบ่อยๆและพูดเสมอเลยนะครับว่าเพียงแค่เราแต่งตัวให้สะอาดสุภาพเรียบร้อยเหมาะสมกับสถานที่ให้เกียรติผู้ที่เราไปพบเจอนะครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นการแต่งตัวที่ดีแล้วครับนะตามฐานะที่เรามีเลยครับไม่จำเป็นต้องเป็นของแพงไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์เนมนะครับสำหรับเลขหกเองเนี่ยเป็นดาวคู่มิตรกับเลขสามหรือว่าดาวอังคารนะครับถ้าหกเจอสามเนี่ยก็ถือว่าจะมีเสน่ห์ดึงดูดมากยิ่งขึ้นนะครับโชคลาภก็มามากขึ้นแต่ว่าเป็นคู่ศัตรูกับหมายเลขเจ็ดนะครับงั้นถ้าหกเจอเจ็ดเนี่ยพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกครับมีโชคได้มาก็จริงครับแต่อาจจะมีเหตุให้ต้องเสียโชคนั้นไปนะแบบไม่เหลือเลยก็ได้นะครับเช่น สมมุติว่าเราถูกลอตเตอรี่ได้เงินรางวัลมานะครับแหมแต่ก็มีรายจ่ายรถชนนะครับแล้วไม่มีประกันนะครับต้องไปเสียค่าซ่อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มันก็มาหักล้างกันไปแล้วก็หายกันไปแบบนั้นนะครับนะทีนี้การที่เราจะรู้ได้ว่าเรามีพื้นดวงเป็นเลขอะไรรองรับอยู่นะครับผมพูดมาถึงดาวที่สองแล้วเนี่ยผมก็ขอเน้นย้ำสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่าดูง่ายๆครับก็คือคุณผู้ชมเนี่ยไปเปิดใน ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับแล้วก็กดเข้าระบบไปนะครับหรือว่ากดปุ่มอ่านดวงนะครับก็จะเข้าไปในสู่ระบบหลักซึ่งมันจะมีปุ่มพื้นดวงอยู่แล้วก็กดดูนะครับตรงนั้นแหละมันจะมีวงกลมทั้งหมดมีสิบสองช่องนะครับแล้วดูไปเลยครับว่าตำแหน่งห้านาฬิกานะว่ามีเลขอะไรอยู่นั่นนะคือพื้นดวงของเราและพื้นดวงเนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนได้ครับก็คือการจะเปลี่ยนพื้นดวงได้เนี่ยมีวิธีเดียวเท่านั้นครับก็คือคุณต้องเสียชีวิตไปจากโลกนี้แล้วเกิดมาใหม่เป็นมนุษย์ให้ได้นะครับซึ่งผมว่าอย่าไปทำแบบนั้นเลยนะเพราะว่าทำไปแล้วเนี่ยไม่มีอะไรมาการันตีหรือรับประกันว่าคุณจะได้กลับมานะครับเพราะฉะนั้นมาฟังช่องซินแสบาร์โค้ดชีวิตกดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้ดีกว่าครับจะได้ มีความรู้แล้วก็รู้ทันดาวด้วยนะครับสำหรับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวอังคารหรือว่าหมายเลขสามนะครับเข้ามาในตำแหน่ง สิบเอ็ดนาฬิกาครับส่งผลตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ สิบสอง มีนาคมครับตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งบริวารนะครับคุณควรจะต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการใช้อารมณ์กับบริวารนะครับหรือว่าต้องระวังบริวารของเราเองนะครับอาจจะมีการ ใช้อารมณ์กับคุณก็ได้นะครับเพราะว่าเลขสามเนี่ยมันเป็นเลขของนักรบนะครับแต่ในทางกลับกันนะครับมันก็มีข้อดีนะข้อดีก็คือมันคือความขยันกระตือรือร้นนะครับทำอะไรแบบลุยอะนะครับไม่คิดอะไรมากไม่มีเงื่อนไขเยอะนะครับถ้าเจ้านายสั่งให้ทำก็ทำเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สั่งให้ดีๆสั่งให้ให้ครอบคลุมให้ชัดเจนเออมันจะได้ทำได้ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งใจเอาไว้นะครับสำหรับเลขสามเองเนี่ยเป็นคู่มิตรกับหมายเลขหกนะครับถ้าสามเจอหกแปลว่าคู่เสน่ห์อ่อนกว่าวัยแต่ถ้าเกิดว่าไปเป็นไปเจอกับเลขหนึ่งนะครับสามเจอหนึ่งอันนี้คือคู่ศัตรูกันนะครับอันนี้ก็จะไม่ดีเลยไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็คุณเองก็ลองไปสังเกตดูนะครับผมคิดว่าคงจะดูเป็นแล้วแหละนะครับก็ไปดูที่ตำแหน่ง สิบเอ็ดนาฬิกาว่าเรามีเลขอะไรในพื้นดวงนะครับก็จะมาเจอกับดาวที่ย้ายวนเวียนมาแบบนี้แหละนะครับอันนี้ไม่ได้ยากนะไม่ยากพยายามทำความเข้าใจไม่เข้าใจก็ฟังแล้วไปทำตามขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยรับรองว่าทำได้แน่นอนดาวดวงต่อไปก็คือดาวอาทิตย์หรือว่าหมายเลขหนึ่งครับก็จะย้ายเข้ามาในตำแหน่งห้านาฬิกานะครับตำแหน่งนี้เนี่ยก็เป็นตำแหน่งเดิมกับที่ดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์ย้ายมานะครับอันนี้หนึ่งตามมาอีกนะครับก็ส่งผลตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนไปจนถึงวันที่สิบหกธันวาคมนะครับเป็นตำแหน่งช่องโชคลาภครับงั้นเลขหนึ่งเนี่ยหมายถึงการทำอะไรที่มีความเด็ดเดี่ยวกล้าตัดสินใจมีความเป็นผู้นำนะครับหรือว่าเป็นการทำอะไรที่ทำเป็นแบบเป็นประจำนะไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นความโดดเด่นของคุณเนี่ยมันจะนำพาโชคลาภชื่อเสียงเงินทองมาให้นั่นเองนะครับอันนี้ก็บอกเลยว่าเวลาดาวเข้าล็อกแบบนี้เนี่ยผมจะพูดเสมอว่าเด่นได้เด่นไปเลยนะครับไม่ต้องไปกลัวครับยิ่งเด่นยิ่งดีนะแล้วก็ถ้ามีเลขห้ารองรับอยู่ด้วยนะครับหนึ่งเจอห้าเนี่ยไม่ใช่แค่เด่นอย่างเดียวนะครับผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุนอีกด้วยนะครับเป็นแบ็คข้างหลังให้อีกนะครับก็คือหนุนหลังเต็มที่ว่างั้นเถอะนะครับคือคุณลุยได้แบบไม่ต้องระวังหลังเลยนะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีเลขสามอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับอันนี้แหละก็ซวยหน่อยละเพราะว่าหนึ่งกับสามเนี่ยมันไม่ถูกกันมันไม่ชอบกันนะครับเจอกันทีไรก็มีการลบพุ่งกันทะเลาะกันทุกทีเลยนะแทนที่จะมีโชคไปไงครับกลายเป็นโชคหายครับโชคหายกำไรหดนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่ามัวแต่ไปทะเลาะกับคนอื่นนะครับมัวแต่ไปขัดแย้งกับคนอื่นคือไม่สนใจเรื่องที่ตัวเองควรจะทำนะแต่มัวแต่ไปสนใจเรื่องที่อาจจะไม่เกี่ยวกับเราแล้วเราไปทะเลาะกับเขาเสียเวลาเปล่าจริงๆนะครับอันนี้เสียดายมากๆแล้วก็เสียโอกาสด้วยนะเพราะฉะนั้นอย่าไปทำแบบนั้นนะครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลขสี่หรือดาวพุธครับย้ายอีกครั้งหนึ่งภายในเดือนเดียวกันเลยนะครับก็คือย้ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะครับก็ย้ายจากตำแหน่ง ห้านาฬิกาไปที่ตำแหน่ง สี่นาฬิกาครับซึ่ง ก็เปลี่ยนจากตำแหน่งโชคลาภกลายไปเป็นความเสียหายแทนทีนี้เมื่อถึงเวลาแบบนี้แล้วยี่สิบเจ็ดพฤศจิกาหยุดพูดครับเพราะอะไรครับคำพูดจะทำให้เสียหายนั่นเองนะครับแล้วก็พูดไปเนี่ยคนไม่เชื่อครับหรือคนไม่ฟังนะหรือยิ่งพูดยิ่งแย่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหุบปากไว้ดีกว่านะครับพูดเท่าที่จำเป็นนะหรือพูดเมื่อถูกถามและจำเป็นต้องตอบเท่านั้นนะผมพูดอย่างนี้น่าจะชัดเจนนะจะดีหน่อยก็คือมีเลขสองอยู่ในช่องนี้นะครับก็จะกลายเป็นสี่สองนะก็คู่เป็นที่รักก็คือพูดแล้วเสียหายก็จริงแต่เขายังรักคุณอยู่เขาไม่เกลียดคุณไงนะมีเคยไหมครับบางทีแบบเราพูดไปแล้วเนี่ยทำให้คนเกลียดนะแต่อันนี้คือเราพูดไปแล้วคนไม่ชอบคำพูดเราแต่เขาก็ยังรักเรานะอันนี้เป็นแบบนั้นนะครับในทางกลับกันนะครับถ้ามีเลขแปดอยู่เนี่ยสี่แปดอันนี้คือคุณพูดไปแล้วเขาเกลียดคุณเลยทีนี้อันนี้พังเลยนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ดีนะครับมันคู่ศัตรูกันนะครับก็เจอกันแล้วเนี่ยก็พังนั่นเองนะสำหรับปิดท้ายนะครับดวงสุดท้ายเลยก็คือเลขเก้าครับหรือว่าเกตนั่นเองนะครับย้ายเข้ามาในตำแหน่งห้านาฬิกานะครับสี่ออกใช่ไหมเก้ามาแทนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งนี้เนี่ยเลขเก้าก็เข้ามาตำแหน่งโชคลาภนั่นเองครับส่งผลตั้งแต่วันที่สามสิบพฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้ามกราคมนะครับตำแหน่งนี้ก็ส่งผลแบบให้โชคจากบุญเก่านะเพราะว่าเลขเก้าเนี่ยมันเป็นดาวบุญกุศลไงงั้นโชคลาภมาจากไหนอ่ะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้จากบุญเก่าที่ทำมาก็ได้แต้มบุญที่สะสมมาก็ได้นะครับนะได้โชคแบบไม่ทันตั้งตัวได้โชคแบบไม่คาดฝันนะครับได้โชคแบบเอออยู่ดีๆก็มีเงินก้อนโตมานะครับโดยที่อันเนี้ยเหมือนกับถูกหวยอะนะก็คือโชคมาแบบไม่ตั้งตัวนะครับก็ขอให้เป็นเรื่องดีแต่ดีแน่ๆอยู่แล้วเพราะว่าเลขเก้าเนี่ยมันเจอกับเลขอะไรก็ดีหมดครับเพราะฉะนั้นเก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า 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 ศูนย์มันได้หมดอะนะคุณไม่ต้องไปกังวลว่ามันเจอดาวอะไรนะคือขอให้มันเจอเหอะมันก็ดีหมดเลยนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นดาวย้ายทั้งหมดในเดือนพฤศจิกายนนะครับสำหรับใครที่ฟังไม่ทันนะก็ย้อนกลับไปฟังใหม่ได้นะครับแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ยังไม่เคยใช้ระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตหรือว่าเข้ามาฟังตอนท้ายนะครับต้องเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าที่นี่เราดูดวงแบบเจาะจงครับเราจะไม่ใช้ราศีที่ไม่เอาเวลาเกิดมาคำนวณนะครับเราใช้ลัคนาราศีที่ได้มาจากเวลาเกิดเท่านั้นนะครับถ้าใครยังไม่ทราบเนี่ยสามารถที่จะไปเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์นะครับ แอท ซินแส แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี กดลงทะเบียนผูกดวงให้เรียบร้อยครับใส่เพียงแค่วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะครับแล้วก็ใส่โค้ดสี่ห้าหกด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ใช้งานเริ่มต้นฟรีสามสิบวันครับสำหรับใครที่เป็นแฟนรายการที่ดูมาอยู่แล้วนะครับแล้วผมเชื่อว่าน่าจะวันหมดแล้วนะก็สามารถไปกดที่เมนูแจกวันนะครับเราจะได้วันเพิ่มอีกสิบวันฟรีนะก็ใช้งานต่อไปได้นะครับและถ้าทำความเข้าใจระบบนะสามารถกดที่จะ ปุ่มคลิปวิธีใช้นะหรือกดที่ปุ่มแชร์ก็ได้นะครับปุ่มนี้ก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถแบ่งปันความรู้ดีๆนะแล้วก็ระบบแจ้งเตือนดาวย้ายเนี่ยให้กับเพื่อนๆของคุณได้นะครับเพื่อนคุณก็จะใช้งานได้ฟรีสามสิบวันส่วนตัวคุณเองเนี่ยก็จะได้วันเพิ่มเพื่อที่จะใช้งานได้ฟรีเช่นเดียวกันเลยนะครับก็เป็นระบบแรกของโลกครับที่ให้ทุกคนดูดวงแบบเจาะจงไม่ต้องดูแบบเหมารวมอีกต่อไปครับซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตางค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา